จบยังไม่เริ่มเลย
น้ำสู้ๆน้ำสู้ๆเอาไม้ใกล้ไม้ใกล้
เขาสิไปเฮ็ดหยัง
ตะปูได้ตะปู
เขาสิไปเฮ็ดหยัง
ไม้ดีๆก็มีนะ
อุ้ยมันหักเด้อ
เออเย้เย้เย
เย้
้
ย่านจะหลงเลย
โอ้ เหยียบจมตีนเลยค่ะ เออแล้วก็เราก็เหยียบไม้แต่ตีนเจ้าของ
โอ้พระเจ้า
โอ้โหความดื้อเนาะ
ไอ้ป๊อปมันเงียนมันเงียนไปแล้ว
ฮะ
มันเงียนไปแล้วคุณ ไป
มันน่าจะติดแหนอยู่นะ
มันลอยได้อยู่
มันติดแหนอยู่ ว้าดแหนมันยังมาหลายแท้ อุ้ยไม้เนื้อแข็งแล้วนะเนี่ย โอ้โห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  โอ้โหสวยงามสวยงามสวยงาม นั่งได้เพอๆเนี่ย ว้าวว้าวว้าว
ทำอะไร
สวยไงทำอะไรก็สวยโอ้วิวสวยไง
กลับกันยังไงเราขึ้นมากันแบบฟุกๆเราจะกลับได้ไหมมาดูกันเลย
ขอให้แกตกน้ำนางโสระยา